พันใบอ่ะ มันน้อยมากสำหรับแฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก แฟนคลับผม คนเดียว ก็ปาไปแล้วครึ่งพัน แล้วแฟนคลับลูกๆในค่ายเพลงอีก หยุมตากัน เปลี่ยนจากหอประชุมเป็นสนามสุปเทมี ไม่ได้ค่ะแต่ฝนตก เราเราต้องอยู่ในหอประชุม เราจำเป็นต้องอยู่ในหอประชุมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันตก มีแต่คนอยากไปอยากไป อยากไปก็ต้องมา เพราะว่าผมมีเซอร์ไพรส์ โชว์เซอร์ไพรส์แล้วก็ ใครเป็น เอฟ ซี น้องนาริตะโตเกียว ยี่สิบสี่ สิงหาคมไม่ใช่ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบสี่นี้นะ ยี่สิบสี่เดือนหน้า มีอะไรเดือนหนึ่งอยู่ บอสบอสอิมแพคอารีนารวดอย่าพึ่ง ถ้า Impact Arena มัน มันไม่ exclusive มันไม่ใกล้ชิดมันอยู่บนเวทีโพดอันนี้คือ ด้านล่างโตเกียวก็ลงมากินข้าว ศิลปินถือว่าศิลปินแต่ละโต๊ะเนาะบ้านฮักแต่ละโต๊ะ อยากเอา เอฟ ซี มานั่งกินกับศิลปินก็ได้ โต๊ะนี้ซีแกมแฟนคลับซีแกมมาห้าโต๊ะซีแกมก็จะอยู่กับแม่ๆของซีแกมห้าโต๊ะ โต๊ะบ้านลีโอมาสิบโต๊ะบ้านยูรี่ยี่สิบโต๊ะ คุณ พันมันไม่เกินพันคนเนาะ พันคนมันเท่าไหร่อยู่กันนะ พันคนมัน มันนั่งโต๊ะละแปดคนเนาะ ร้อยโต๊ะ ร้อยโต๊ะแค่นั้นนะครับร้อยกว่าโต๊ะ ไม่เกินร้อยยี่สิบห้าโต๊ะนะครับ <laughs> เล็กมากจิ๋วมาก ญาติแบบสงสัยจะต้องแย่งกันแบบกดบัตรกันสุดๆเพราะเป็น meeting ครั้งแรก meeting ครั้งแรกอืม ขนาดไปงานคอนเสิร์ตไม่ใช่ meeting อ่ะอยู่ตามอยู่ตามเขาเรียกอะไรนะอยู่ตามไอ้ ตามเมืองต่างๆบัตรสองพันสามพันใบยังขายไม่พอเลย อันนี้อยู่ในห้องแอร์ มีอาหารให้ชิม เหลี่ยมตา เขาบอกแล้วที่เราไปยัง
สักสี่โมงก็ได้ สี่สิบนาทีก็ได้
อีกห้าที
เฮ้ยเก็บไปไกลอยู่เดินไป
มีกาแฟด้วยไม่ใช่หรอ You go to drink coffee the coffee
มา มาปวดมา เมื่อวาน ก่อนที่ที่เขาจะพาเปิดอ่ะ เรียนมาก เมื่อวาน
มึงอยากเรียนไปไต้หวันบัก มึงมีกระเป๋า มันอยากไปไต้หวันหลายมาตีนะ
ฮ่องกง
เออฮ่องกง แต่ วันนี้เราจะแต่งตัววันนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ
มาตำรวจบ้านเลย
สามพันหกร้อยท่านที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมบอกต่อกันนะ ว่าวันที่สี่เรามี meeting ที่กรุงเทพ อยู่แถวเขตนี่แหละไม่ไกลจากสนามบินปั๊บแป๊บก็ถึงเลย ปั๊บแป๊บนะเอาน้ำตาลเหรอ
เอาต่อไปแล้วมั้ง
เอี้ยนตาลนี่ไปใช้บทถามมูถามพวก
กินแล้วไปเลย
ตระหนักวันนี้ช่วงนี้มันอ้วนจังวะ ฉันต้องลดหุ่นก่อนที่จะแบบ ไปสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ฉันต้องลดหุ่นก่อนที่จะ meeting เพราะช่วงนี้อ้วนมากจริง บอกว่าช่วงนี้อ้วนจริงๆขอยอมรับว่าอ้วนตอนนี้อยู่ในสนามบินดอนเมือง ไปดูสถานที่มาแล้วที่จัด meeting มันไม่ใหญ่มากแล้วมันอยู่ได้แค่พันคนเธอ แล้วแฟนคลับฉันก็คือ <laughs> แม่ๆก็คือแบบเยอะกว่าพันเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็เลย เราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะ รีบกดบัตรแต่ว่าบัตรยังไม่เปิดขาย บัตรจะเปิดขายประมาณพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสองผมจะเริ่มขายบัตรวันที่ยี่สิบสองทยอยขายไปเรื่อยๆเราเก็บให้สามสามบาท ไฟทยอยขาย อ้วนเราช่วยอ้วนสั่งวะ หุ่นหุ่นไม่อ้วนแต่ว่าหน้ามันบวมไหม หน้าบวม บวมโซเดียมหรือเปล่า บวมโซเดียม เพราะแล้วทุกคนอย่าลืมนะครับอย่าลืมสิ่งที่ผมพูดไปให้ฟังว่า วันที่ยี่สิบสี่เดือนหน้าเราจะเกิดปรากฏการณ์ meeting ครั้งยิ่งใหญ่คอนเสิร์ตภายคอนเสิร์ตภายในที่ราคาไม่แพงไม่แพงแต่ว่าคุณภาพเลิศมาก อยากไป meeting อยากไป ไงไปก่อนเลยอยากไป meeting ติ้ง meet เนี่ย ข้างในมีคาเฟ่อยู่มั้ง อ๋อคือว่าแห้งแทน ป้าพี่น้องขนาบวมแห้ง วันนี้นัดคุณหมอกรวินไว้แล้วจอนหกโมงกว่าๆว่าจะไปทำอะไรดีก็หน้าช่วงนี้มันหน้ามันบวม มันอิ่มเอิบอะไรทักอย่าง คนน่ารักทำอะไรก็น่ารักขอบคุณนะครับ อิ่มเอิบจาก เอฟ ซี แฟนคลับธุรกิจการงานมั่งคั่งมั่งมีปังทุกอย่าง หน้าค่อยอ้วมหน้าค่อยบวมไหมพี่น้อง หน้าบวมครับ ต้องลดแล้ว งดอาหารเย็นต่อไปเนี้ย ดื่มเยอะเออมันอาจจะเป็นเพราะเราดื่มเยอะหรือเปล่า น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะทุกคน บวมอะไรก่อนให้ดู หน้าบวมแหม พี่น้อง ค่อยหน้าบวมแหม ค่อยบวมอหย่างวะ บวมไหม ตอนนี้คือแบบ สบายใจหลายอย่างแบบ งานค่ายเพลงก็แบบ ปัง งานค่ายเพลงก็ปัง ฟินคลับก็ปัง มันปังทุกอย่างมาเลยแบบ เออไม่เครียด ฟินคลับก็แบบ ยอด เขาเรียกว่าอะไรยอดออกมาก็ดี ดีจนแบบโอ้ เกินฝัน ยอดฟินคลับยอด ดื่มเยอะหน้าเลยบวมน่าจะใช่มั้งเนาะ ก็ดื่มเยอะหลังงานมาเกิดเจนนี่งานมาเกิดอันนันนุ่นงานมาเกิดพรันผู้นี้ออกงานอ่อนสังคมประสัน เพิ่นเสื้อก็ต้องไป ครับว่าไปกับว่าบ่มีอันบ่มีสังคมไม่ไม่ เฮ็ดจังไหนล่ะนั่นมีหมู่หลายเนาะ มีแต่คนคบเนาะ บ่ได้เหงาตอกซอกแหมเอา ปะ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  เราเป็นนี่ไหม กีสามสาม กีสามสามพี่น้องตัวไม่ตัวไม่อ้วนแต่ว่าหน้าบวมนิดหน่อยจ้าจริงๆ ผมจะออกผมจะงดออกงานสังคมมานะ ช่วงเนี้ย
โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบิน
ไทยเอเชีย
แอร์เที่ยวบินที่
ยกเลิกกูก็จะนอนนี่แหละจบ
สาม
คอฟฟี่หนึ่งนะสิคอฟฟี่ดำนะ
หนึ่ง ศูนย์
เอานั่งเอาร้านไหน
ซึ่งจะเดินทางไป
กูมีห้องกูมีห้องไลฟ์สดกูชอบห้องนี้ว่ะห้องไลฟ์สดห้องแหกปากไหม
พิษณุโลก จำเป็นต้องล่าช้าเนื่องจากคอยเครื่องบินขาเข้ากำหนด
แบกลอรี่
ร้อน
เวลาออกใหม่เป็น สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบนาที
คือดีแท้ห้องนี้ ห้องแหกปากพี่น้อง ห้องแหกปาก ไปมากลาย ห้องแหกปากอันนี้อยู่สนามบินนะครับ อยู่สนามบินนะครับ
Is delayed. Please the late arrival of the incoming
งาน meeting เนี่ยงาน meeting ของเราก็จะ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 เริ่มประมาณช่วง
five fifty.
ช่วงปลายเดือนนี้เราก็จะเริ่มโปรโมทแล้วหลังจากจบละคร เวทีสิ้นเดือนนี้ก็จะโปรโมทโปรโมทหนักภายในยี่สิบวันนี้นะครับผม สภาพติ่งแต่ละตัวคำพูดแย่มากเลยด่าพ่อเราแม่คนอื่น อ่าฮะ จริงๆแล้ว ถ้าบอส ถ้าบอสบวมอ้วนแล้วพี่พูดอะ <laughs> แขนขาก็เล็กเหมือนเดิมนะ เนี่ยทุกอย่างเล็กเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรแต่ว่าหน้ามันบวมไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เดินสายดื่มไวน์เยอะแล้วมันนอนไม่ค่อยเพียงพอหรอ แต่ว่าหน้าก็สดใสอยู่นะเธอ หน้าเหมือนคนแบบว่า กินความสุขกิน กินความสุขเป็นอาหาร กินความ เปล่งปลั่งเป็นอาหาร
โปรดทราบเที่ยวบินของสายการบิน
หรือว่าผมกำลังเป็นหนุ่ม
ไทยแอร์เอเชีย
เอ๊ะหรือว่ากำลังเป็นสาวอะ
ดี สาม สอง สอง เจ็ด
ไม่มีคนแถวนี้ผมผมผมมานั่งอยู่แถวไกลๆคน
ช้า
เวลาผมไลฟ์สดผมไม่นั่งใกล้คนเพราะผม เป็นคนเบ้าแหง
เป็น
เป็นคน เป็นคนพูดแรง
สี่สิบห้า
พูดเสียงดัง
นาที
แล้วก็จะมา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 แอบพูดอยู่มุมของตัวเองมุมนี่แหละไหมนี่ มุมเลิศ
Thai Air Asia
แก้มบวมลดแอลกอฮอล์นะคะ
B
บวมเค็มโอเค
two
รสเค็มเนาะ
seven
เพิ่มหวาน
Krabi is delayed.
รสเค็มเพิ่มหวาน
Expect the time of
รสเค็มเพิ่มความหวานเติมความหวานหน้าจะหวานหวาน
Thank you.
มันจะเป็นมันจะเป็นหนุ่ม มันจะเป็นหนุ่ม ผมจะเปลี่ยนเป็นร่างใหม่แล้วเพราะผมเป็นหนุ่ม รู้ตัวอยู่ว่าร่างกายเรามันจับไปไหนมันก็ใหญ่มันใหญ่ขึ้นทุกส่วนไหม จับตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นเฮ้ยจับตัวนี้ก็มันใหญ่ขึ้นวะ เฮ้ยไม่ได้ใช้งานมาปีหนึ่งมันใหญ่ขึ้นขนาดนี้วะ เฮ้ย
พี่สะพายของพี่
มาเอ๋มามาเอ๋มาทานกัน เฮ้ยทำไม
เอฟซีได้นี่
ทำไมจับตรงนี้แล้วเป็นใหญ่ขึ้นวะจับตรงนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วเป็นบ่าวขึ้นหรือเปล่าวะ มันใหญ่ขึ้นทุกอย่าง จับตรงนี้มันใหญ่ขึ้นแบบไม่ได้ใช้มาปีหนึ่งอ่ะมันใหญ่ขึ้นมาก ใครมาไหมใหญ่มาก เคยนั่งเคยนั่งอยู่ไกลๆมูพยาคนเสียงดัง มานั่งอยู่กับแม่บ้านใช่ครับแม่บ้านเป็น เอฟ ซี รู้จักผมด้วย
ติดตามตลอด
จับตัวนี้ก็ใหญ่ตรงนี้ก็ใหญ่ตรงนี้ก็ใหญ่ตรงนี้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ
เที่ยวบิน
ผมก็เลยงงว่าเฮ้ยเราเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานหรือเปล่าวะแบบ
สาม สาม
ยังไงวะอะไรเงี้ย
ซึ่งจะเดินทางไปอุบลราชธานี
แล้วก็แปลกใจอยู่นะ
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลขห้าสิบ
คือมัน มันปีกว่าแล้วไงที่เราแบบ เป็นหนุ่มโสดมาไง อืม มันปีกว่าที่เราเป็นหนุ่มโสด พอเราไม่ได้แบบว่า อาสวะเฮิม มันอาจจะแบบว่า ตื่นตัว มันตื่นตัว จริงๆแล้วทุกวันเนี้ย ผมผมอยู่แบบมีความสุขนะ อยู่กับใครแล้วสบายใจผมก็อยู่ ถ้าใครอยู่แล้วรู้สึกว่า จู้จี้จุกจิกวุ่นวายในชีวิตฉันเนี่ยฉันไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยฉันจะเป็นอย่างบุ ฉันทุกวันเนี้ยเราทำงานด้วยตัวเราเองเราเรา เราเลือกอยู่กับคนที่อยู่กับเราเราไม่สร้างพลังลบให้เรา ดีกว่า จุดไหนที่เป็นพลังลบเราอย่าไปอยู่ แบ่งบอกเอาเฮ้าเฮ้าขนาดนี้แล้วเฮ้าตรงเอาความสุขเขาสมองเฮ้า เราอยู่กับลูกน้องบริวารเราก็เยอะพอเหนื่อยพอแหงแล้ว แล้วทำไมคนที่อยู่ใกล้เราใกล้ชิดเราต้องมาสร้างพลังลบให้เรา ถ้าใครสร้างพลังลบ ก็จะไม่อยู่ใกล้จะไม่อยากคุยด้วยเพราะว่า คุยแล้วปวดหัวก็ไม่คุย อืม อืม เพราะว่าอย่างที่คอยบริหารคนนี่ตอนเนี้ยเข้าสองสองร้อยกว่าคนนะสองร้อยกว่าชีวิต ที่ผมต้องดูแล แม่บ้านกำลังแต่งหน้าแล้วสังคมา
ว่า
ให้เราทาแป้งแน่แล้วก็เขากล่องขอยัง
บ่ได้ทา ทาทายรูปก่อนซื่อๆ
มา เอาไปใส่ไหมเอาที่เจ้าพี่ให้ เขานั่งคุยได้สิ
เอาบ่ให้ทายมัน
ถ่ายหมดมึงเห็นเห็นดอก
เอาคือดาว
หนึ่งรูป เขาเวลาดอกนี่เขาเบิ้งได้สวยลายอยู่หลักฐานเนี่ย ถ่ายได้ทำงานไปหนึ่งรูป หนึ่งแชะ มาเปิดกล่องมากเย่